สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมา แต่งหน้า ชิฟฟ่อนหม้อแกงเผือก
โอเคนะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะดูเนื้อก่อนนี่ครับผม จะเป็นชิฟฟ่อนหม้อแกงเผือกนะ ด้านล่างจะเป็นชิฟฟ่อนตัวบนนี่ก็คือ
หม้อแกงค่ะ
หม้อแกงครับหม้อแกงนี่เราใช้เผือกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูคนสวยกัน ต่อ
เราจะแยก อะไรนะ แยก หอมเจียว คือเราจะแต่งหน้าไปก่อน แต่เราจะแยกหอมเจียว เผื่อลูกค้าบางคนไม่ชอบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราจะ top หน้าด้วยอะไรจ๊ะ
เป็นฝอยทองแล้วก็ตัวเผือกค่ะ เราจะเหลือไว้ส่วนหนึ่ง
โอเค กล่องเบอร์อะไรจ๊ะ
TP19 ค่ะ
โอเคนะ อ่ะเดี๋ยว
TP19
บอกรายละเอียดอบไฟเท่าไหร่ไฟบนล่างเท่าไหร่
อันนี้เราอบประมาณแล้วแต่ถาดนะ อันนี้เรา อบถาดใหญ่ เราจะใช้เวลาชั่วโมง1 ชั่วโมง 20 นาที ไฟเราอบนานเราก็คือจะใช้ไฟ175จะไม่ใช้ไฟแรงกว่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวด้าน เขาเรียกด้านหน้าด้านหน้าที่เราอบใช่ไหม
อีกด้านหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพลิก อันนี้คือด้านล่างเนาะ
เขาจะเกรียม
เดี๋ยวเขาจะไหม้
เขาจะเกรียมเกินไป
เดี๋ยวเขาจะเกรียมเกินไป อบ175
อันนี้เราจะแต่งหน้าแยกไปก่อนนะเดี๋ยวไทยจะทานหอมเจียวเดี๋ยวเราแกะกล่องใส่ทีนะเพื่อนๆ
ใช่แล้วอันนั้นเราจะแยกให้
หรือไม่งั้นเขาจะใส่ถุงไปเพราะว่า
ใช่ จะแยก
จะมีคนไม่ทานหอมเจียวด้วย โอเคอันนี้คือจะเป็นเผือกแล้วจะเป็นตัวเผือกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะนี่ เพราะว่าถ้าใส่พวกฝอยทองพวกเผือกเนี่ยทุกคนน่าจะทานได้หมดยกเว้นหอมเจียว หอมเจียวเราจะใส่แยกต่างหาก เพราะบางลูกค้าบางคนก็จะไม่ทานหอมเจียวนะ
อันนี้คาราเมลด้านหน้าเหลืองทองเลยนะ สีสวย
ครับนี่
หรือถ้าเพื่อนๆมี อะไรนะ เป็น ทองหยอดหรือจะเป็น
เขาเรียกทองหยอดไข่ปลาใช่ไหมอะไรพวกนี้
เป็นตัวทองหยอดหรือจะเป็นไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยคือใส่ได้แต่งหน้าได้ค่ะสวยงาม หรือจะเอาหอมเจียวโรย แล้วก็ใช้ตัวเผือกนึ่งก็ได้
โอเคเผือกนี่เรานึ่งใช่ไหม
เผือกเรานึ่งค่ะคือส่วนหนึ่งเรานึ่งแล้วเราก็เอามาปั่นทำตัวเนื้อใช่ไหมคะแล้วเราจะเหลือส่วนหนึ่งไว้แต่งหน้า
เหลือไว้ไม่เยอะหรอกครับผมเหลือไว้แต่งหน้าหน่อยเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียวค่ะ
เพราะเราจะใส่เผือก ในตัวหม้อแกงเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้เนื้อของเขาปั่นปั่นปั่นไปเลยแล้วก็กรองคือเนื้อเขาจะสวยๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ
อ่ะดูนะครับผมนี่ เนื้อเขาจะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
กรองนะต้องกรองถึงจะ สวยๆจะเนียนอย่างนี้
ข้างล่างจะเป็นชิฟฟ่อนนะ
ชิฟฟ่อน หรือใครจะมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้ทานได้ แต่งได้
เหลือกล่องนึงนี่น่าจะลืม
อันนั้นเอาไว้ โชว์เนื้อ
อ๋อโอเค
อะไรนะเนื้อตัวคาราเมล
โอเคเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าที่หลังได้อันนั้นนะ
ใช่
เหลืออันอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
โอเคนะ
เดี๋ยวเราขอโชว์หน่อยนึงนะ
อ่ะอยากโชว์หน่อย ขอหนึ่งกล่อง มาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกับคนสวยนะ
อันนี้แต่งหน้าแล้ว น้องจะเนื้ออย่างนี้เลย น้องเนื้อ จะเนียนมากนะเพื่อนๆนี่จะฟู พอเราทานแล้วก็คือ ชั้นบนกับชั้นล่างจะเข้ากันพอดี ไม่หวานมากนะคะ
โอเคนะครับ